สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านเบอร์ 18 คาร์เซ็นเตอร์นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ วันนี้นะคะก็ถ่ายอัปเดตหน้าร้านให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เริ่มกันที่คันแรกนะคะ วีโก้นะคะ ตัวนี้ 175,000 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นสีเทานะคะคันนี้เป็นสีบอลเทานะคะ ทุกคน ถัดมานะคะที่ X Series นะคะ Isuzu X Series คันนี้ปี 21 นะคะ ทุกคน 565,000 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวแต่งซีรีส์นะคะ ครบๆสวยๆสีขาวนะคะ ตัวเตี้ย 4 ประตูเลยนะคะ ถัดมานะคะ นี่เลยปาเจโร่นะจ๊ะพี่จ๋าปาเจโร่คันนี้นะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะพี่ขา สวยๆขับ 4 นะคะ ราคา 300,000 นะจ๊ะ สนใจทักได้นะคะพี่ขานี่เลย ถัดมานะคะที่นาวาร่านะคะคันนี้ 185 สวยๆเลยนะคะ ทุกคนแคปด้วยนะคะ ถัดมานะคะที่ Isuzu D-Max นะคะ พร้อมคอกเลยคันนี้ตอนเดียว พร้อมขนของนะคะ เสริมแหนบผ่าล้อกระทะเรียบร้อยนะคะคันนี้ ถัดมาที่วีโก้นะจ๊ะพี่จ๋าหารถใช้งานบรรทุกอยู่ แนะนำเลยคันนี้นะคะ ตอนเดียวนะคะ ใช้ขนน้ำสร้างอาชีพนะคะ สนใจทักได้คันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะคันนี้ติดจองแล้วพี่จ๋าติดจองแล้วเลยรับรถวันที่ 27 สิ้นเดือนนี้นะคะ ถัดมานะคะที่อเมร่านะคะนิสสันอเมร่านะคะคันนี้ 185,000 นะคะ ผ่อนสบายๆจัดไฟแนนซ์ได้พี่ๆท่านไหนสนใจทักเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังนะคะที่ D-Max นะคะ D-Max Cab คันนี้นะคะ ได้ล้อแต่งเรียบร้อยนะคะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ ถัดมาที่ MU-X นะคะ ทุกคน MU-X รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ พี่ขาเข้าใหม่สีขาวนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ขับ 2 ด้วยนะคะ ถัดมาที่คันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ รุ่นครบรอบ 50 ปีเลยนะคะ ได้เป็นสีเทาพิเศษสวยๆนะคะ ถัดมาที่น้องคันนี้นะคะ น้องม้าชมพูนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เครดิตไม่ดีก็สามารถออกรถที่ร้านเราได้นะคะ เพียงท่านมีเงินดาวน์นะคะ แล้วก็มีอาชีพนะคะ ทุกคน ไม่ได้เช็คเครดิตบูโรนะคะ นี่เลย ขอเป็นลูกค้าพื้นที่ในร้อยเอ็ดเท่านั้นด้วยนะคะถัดมานะคะที่ยาริสคันนี้นะคะยาริสเอทีฟสวยๆนะคะ นี่เลย 295,000 นะคะ รถบ้านแท้เนาะคันนี้ก็เป็นแบบเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคะ ซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ คันนี้ D-Max นะคะ สวยๆ D-Max Cab นะคะพี่ขา สวยๆเลยนะจ๊ะ คันนี้สีบรอนซ์นะคะ บรอนซ์เทา ถัดมานาวาร่าสีส้ม สวยๆนะคะพี่ขา นี่เลย โอ้โห คันนี้ 245,000 อ่ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่แบบสนใจอยากออกรถกับร้านเรานะคะ แต่ว่าแบบเครดิตไม่ดีนะคะ สนใจก็ทักมาปรึกษามินได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ในโซนร้อยเอ็ดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ อัปเดตรถให้ดูกันนะคะ มีด้านหลังอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการเห็นรถชัดกว่านี้ต้องมาที่ร้านแล้วแหละนะคะ นี่เลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจออกรถนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 096-139-7655 นะคะ เป็นเบอร์ของมินเองนะคะ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ 0656175029 นะคะ ก็เป็นเบอร์ของพี่เบอร์นะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ ติดต่อได้นะคะ ติดแบ็คลิสต์ทักมาคุยกันได้นะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะคะ พี่จ๋าออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ